การสร้างภูมิต้านทานในช่วงโควิดนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือการทานอาหารที่ดีครับ ซึ่งอาหารที่ดีแปลว่าสัดส่วนอาหารต้องถูกต้อง ชนิดอาหารต้องถูกต้อง อาหารก็จะช่วยเสริมภูมิต้านทานของเราครับ เราจะต้องทานเนื้อสัตว์ประมาณ 1 กรัมต่อ 1 กิโลกรัมของเรานะครับ และหลังจากนั้นนะครับเราต้องมาดูคุณภาพของแหล่งโปรตีนต้องเป็นแหล่งที่ดี ถัดมาก็คือกลุ่มของไขมันนะครับ เราจะต้องทานไขมันอิ่มตัวให้น้อยที่สุด เพราะฉะนั้นแปลว่าเราต้องหลีกเลี่ยงของทอด ถ้าเราเลือกน้ำมันที่ดี ยกตัวอย่างเช่นน้ำมันมะกอกเป็นกลุ่มน้ำมันที่ดี ที่สามารถกดการอักเสบได้ ทานผักให้หลากสี แล้วก็ทานผลไม้ที่ไม่มีรสหวานจัด เพราะว่าเราพบว่าน้ำตาลที่มีปริมาณสูงนะครับ สามารถกดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ โดยทั่วไปนะครับ องค์การอนามัยโลกแนะนำให้ทานน้ำตาลนะครับ ไม่เกินกว่าวันละ 6 ช้อนชาต่อวัน เรา list วิตามินออกมานะครับ ง่ายๆ เราเริ่มจากตัวอักษรแรกก่อนก็คือวิตามิน A วิตามิน B เน้นนะครับที่ B6 folic acid นะครับ แล้วก็วิตามิน C วิตามิน D นะครับ แล้วก็ธาตุสังกะสีนะครับ วิตามิน A เราหาได้จากปลาทะเลครับ หรือกลุ่มของเบต้าแคโรทีนเราหาได้จากผักสีส้มและก็สีเหลืองครับ ส่วนถัดมานะครับวิตามิน B พวก folic acid และวิตามิน B6 นะครับก็มีอยู่ในกลุ่มของผักใบเขียวนะครับก็จะมีกลุ่มวิตามิน B เป็นหลัก ส่วนวิตามิน C ก็จะมีอยู่ในพวกของฝรั่งลิ้นจี่จักรพรรดิแล้วก็ในพริกหวานสีเขียวแดงนะครับก็จะมีวิตามิน C อยู่นะครับแล้วก็วิตามิน D ก็จะมีอยู่ในกลุ่มของปลาทะเลครับได้แก่ปลาแซลมอน ส่วนสังกะสีเราก็จะเจอได้เยอะในเมล็ดฟักทองครับหน้าทุเรียนจะต้องตัดใจในการรับประทานทุเรียนแบบหลีกไม่ได้ต้องกินจริงๆอยู่ในภาวะจำยอมเนี่ยครับทุเรียน 1 เม็ดเท่ากับข้าว 1 ทัพพีแล้วก็ต้องไปแลกเปลี่ยนกัน และประโยชน์ของทุเรียนนะครับมีอยู่ในเยื่อขาวๆของทุเรียน ซึ่งจะเพิ่มโปรไบโอติกให้กับทางเดินอาหารของเรานะครับให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีผ่านโปรไบโอติกได้นะครับถัดมานะครับมันมาคู่กันจากทุเรียนก็คือมะม่วงสุกจัดเป็นผลไม้หวานจัดเหมือนกัน แต่เชื่อไหมครับว่ามะม่วงสุกเนี่ยครับมีสารพวกเคอร์ซิตินและแคมเฟอรอลอยู่เยอะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็มีรายงานในเชิงของโครงสร้างโมเลกุลว่าอาจจะไปช่วยในการบล็อกการแบ่งตัวของไวรัสให้กับโมเลกุลร่างกายเราได้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดเราทานอาหารได้ไม่ครบตามที่บอกนะครับ อยากจะทานอาหารแบบเม็ด ก็คือทานวิตามินเสริมเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เราจะหาทานได้ยังไงและควรทานอย่างไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ปรึกษาแพทย์ของเราก่อนว่า 1 เรามียาอะไรไหมที่กินอยู่ เพราะว่าวิตามินบางตัวตีกันกับยาครับ เพราะฉะนั้นคุณหมอจะเป็นคนจ่ายวิตามินให้กับเรา การวิจัยกันออกว่ากระชายมีฤทธิ์ในการต้านไวรัสนะครับ กระชายที่เขาทำนะครับเขาใช้กระชายสกัดให้ได้มาซึ่งสารสำคัญที่ชื่อว่าแพนดูราติน A ดังนั้นการกินน้ำกระชายหรือการบดกระชายมากินนะครับ ไม่สามารถที่จะต้านไวรัสได้ครับ เพราะว่าเราจะต้องสกัดสารเหมือนกับกระบวนการทำยาเนี่ยแหละครับถึงได้มา ถัดมานะครับตัวที่เขาพบว่ามีผลที่เพิ่มภูมิคุ้มกันนะครับให้กับร่างกายเรานะครับก็คือขิงแห้งมีฤทธิ์ในการต้านไวรัสน้อยกว่าขิงสดดังนั้นการรับประทานนะครับถ้าอยากทานน้ำขิงควรต้องใช้ขิงสดฝานแล้วก็เอามาต้มน้ำร้อนอันนี้ถึงจะได้ประโยชน์จากมันมากที่สุดนะครับนอกจากนั้นนะครับกลุ่มสมุนไพรอื่นที่มีฤทธิ์นะครับก็คือได้แก่พวกของถั่วดำแล้วก็พวกแอปเปิลแล้วก็กลุ่มที่มีสีแดงๆพวกเบอร์รี่และบลูเบอร์รี่ต่างๆจะเห็นว่าผลไม้ที่มีสีหลากๆสีมีสารสำคัญที่เรียกว่าสารพฤกษเคมีช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันแล้วก็อาจจะมีผลในการต้านไวรัสให้กับเราได้นะครับเพียงแค่นี้เราก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงมีภูมิต้านทานที่แข็งแรงเพื่อจะพร้อมที่จะกับต้านไวรัสให้กับเราได้นะครับ